จะดีไหมถ้าบ้านของคุณมีส่วนกลางดีๆ ไว้พักผ่อนทุกวัน เหมือนอยู่รีสอร์ท ทั้งสระว่ายน้ำ ฟิตเนส พื้นที่นั่งเล่นร่มรื่น และทั้งหมดนี้ เริ่มต้นเพียง 2.99 ล้าน โครงการนี้ถือเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ได้รับการตอบรับอย่างดีจากลูกค้า ด้วยทำเลที่ตั้งใกล้ถนนบรมราชชนนี เพียง 2 นาที เดินทางสะดวก เข้าถึงแหล่งไลฟ์สไตล์ได้ง่าย เราขอไม่บอกชื่อโครงการในคลิป เพราะบ้านอาจจะขายหมด แต่คลิปยังอยู่ ทักแอดมินมาเช็คบ้านในสต็อก หรือเทียบเคียงได้เลยครับ และสิ่งที่ทำให้หลายคนตัดสินใจได้ไม่ยาก ก็คือสิ่งอำนวยความสะดวกส่วนกลางที่ครบครัน ทั้งฟิตเนส สระว่ายน้ำ และพื้นที่พักผ่อนที่สามารถใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน เดี๋ยวเราจะพาไปชมบ้านตัวอย่างกันครับ ทาวน์โฮม 2 ชั้น ขนาดเริ่มต้น 20.2 ตารางวา 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ที่จอดรถ ตกแต่งสไตล์อังกฤษที่ได้รับแรงบันดาลใจจากความชอบของเจ้าของโครงการ ทั้งหน้าบ้านและดีเทลภายใน อบอวลด้วยกลิ่นอายยุโรปน่าหลงใหล เริ่มจากชั้นล่าง พื้นที่นั่งเล่นโล่งโปร่ง ตกแต่งสวยงามในสไตล์อังกฤษ ครัวด้านหลังสามารถทำได้ทั้งครัวเบาและครัวหนัก เหมาะกับสายทำอาหารสุดๆ ขึ้นมาชั้น 2 จุดเด่นคือห้องนอนขนาดใหญ่ มีห้องน้ำแบบแยกส่วน ทำให้ทำกิจกรรมได้หลายอย่างได้พร้อมกัน ไม่ว่าจะอาบน้ำ ล้างหน้า แต่งตัว ก็ไม่ชนกันแน่นอน เราจะพาไล่ชมทุกห้องเลยครับ ห้องนอนใหญ่กว้างขวาง อยู่ได้สบายๆ ทั้งคู่รัก หรือครอบครัว ห้องนอนกลาง จัดเป็นห้องทำงาน หรือห้องนอนเด็กก็ลงตัว ส่วนห้องนอนเล็กก็ใช้งานได้จริง ไม่ใช่ห้องแถม โครงการนี้ตกแต่งมาให้ดูไอเดียชัดเจน ไม่ใช่แค่สวย แต่โต๊ะ ตู้ ลิ้นชัก ใช้งานได้จริง วางฟังก์ชันแบบไม่อึดอัด ได้พื้นที่ใช้สอยเต็มทุกมุม โครงการมีทั้งหมด 124 หลัง ตอนนี้เหลือแค่ 20 หลังสุดท้าย เริ่มต้นเพียง 2,990,000 บาท เงินเดือน 20,000 ต้นๆ ก็กู้ได้แล้วครับ อยากให้เรารีวิวบ้านหรือเอาบ้านแถวไหนมาขาย คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ